บ้านครูนกเปิดสอนภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน และภาษาไทยเพื่อชาวต่างชาติ เรียนง่ายเข้าใจง่าย มีการตรวจวัดและเช็คผลหลังการเรียน เปิดรับสอนในเขตพื้นที่สัตหีบ อำเภอบ้านฉาง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง
บ้านครูนกเนี่ยเราเน้นถึงการเรียนกลุ่มเล็กก็คือกลุ่มถึง 3-5 คน ถามว่าทำไมเราต้องเน้นการเรียนกลุ่มเล็ก เพราะหนึ่งกลุ่มเล็กมันสามารถตอบโจทย์ผู้ปกครองได้และตัวเด็กได้ด้วยทำให้เด็กในห้องเรียนเนี่ยสามารถที่จะกล้าที่จะถาม และก็แสดงความคิดเห็นกับครูที่เรียนได้ เข้าใจว่าเด็กต้องการอะไร ไม่เข้าใจอะไร แล้วโฟกัสลงไปได้เลยว่าตรงไหนที่เขายังขาด เรายังสอนให้เด็กคิด แล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนของเราเนี่ยมักจะเน้นในตัวของบุคคลของเด็กให้ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นด้านในเรื่องของวิชาการหรือด้านความคิดก็ตาม
มาเรียนกันสิครับ มาเสริมทักษะให้มั่นใจกับครูนก สนใจติดต่อได้ที่ 0818578889 หรือ www.facebook.com/ บ้านครูนก